สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติ พระนางมหาปชาบดีโคตมีเถรี ภิกษุณีรูปแรกในพระพุทธศาสนา พระนางมหาปชาบดีโคตมีเถรี ทรงเป็นบุคคลสำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนา ด้วยทรงเป็นพระมาตุจฉา หรือน้าหญิง และพระวิมาดา หรือแม่เลี้ยง ของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ต่อมาได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และที่สำคัญที่สุดคือ ทรงเป็นสตรีคนแรกที่ได้รับการอุปสมบทเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา ก่อกำเนิดภิกษุณีสงฆ์ให้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน พระประวัติในเบื้องต้น พระนางมหาปชาบดีโคตมี เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าอัญชนะ กษัตริย์แห่งกรุงเทวทหะ แคว้นโกลิยะ ทรงมีพระเชษฐภคินี คือ พระนางสิริมหามายา ตามประเพณีในสมัยนั้น พระภคินีทั้งสองได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์แห่งกรุงกบิลพัสดุ์ เมื่อพระนางสิริมหามายาประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ ได้เพียงเจ็ดวันก็เสด็จสวรรคต พระนางมหาปชาบดีโคตมี จึงทรงรับภาระในการอภิบาลเลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะประดุจพระโอรสแท้ๆของพระองค์เองด้วยความรักและเอาใจใส่อย่างยิ่งยวด พระองค์มีพระโอรสหนึ่งพระองค์ คือ นันทกุมาร และพระธิดาหนึ่งพระองค์ คือ รูปนันทา การทูลขออุปสมบทครั้งประวัติศาสตร์ ภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และเสด็จกลับมาโปรดพระประยูรญาติณกรุงกบิลพัสสุ พระเจ้าสุทโธทนะ พุทธบิดา ได้ทรงบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วเสด็จปรินิพพาน พระนางมหาปชาบดีโคตมี ทรงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า และมีพระประสงค์ที่จะสละเพศคฤหัสถ์เพื่อออกผนวดในพระธรรมวินัย พระนางได้เสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ และทูลขออุปสมบทถึงสามครั้ง แต่พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธทั้งสามครั้ง ด้วยยังไม่เคยมีสตรีบวชในพระพุทธศาสนามาก่อน แต่พระนางก็มิได้ทรงย่อท้อ ด้วยพระทัยที่มุ่งมั่น พระนางพร้อมด้วยเหล่าสากิยนี นารีจำนวนมาก ได้ปลงพระเกศาหรือโกนผม ครองผ้ากาสาวพัสตร์หรือผ้าย้อมฝาด และเสด็จพระดำเนินด้วยพระบาทเปล่าจากกรุงกบิลพัสสุไปยังกู่ตาคารศาลา ป่ามหาวัน ใกล้เมืองเวสาลี อันเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าในขณะนั้น ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลและยากลำบากยิ่ง พระอานนท์ทูลอ้อนวอนและการกำเนิดภิกษุณีสงฆ์ เมื่อเสด็จถึงที่หมาย พระวรกายของพระนางและเหล่าสากิยนีนารี เต็มไปด้วยฝุ่นธุลี พระบาททั้งสองบวมพอง พระอานนทเถระ พระพุทธอุปถาก ได้เห็นสภาพของพระนางที่ประทับยืนกันแสง หรือร้องไห้อยู่ที่ซุ้มประตูด้วยความเศร้าโศกเสียพระทัย จึงเข้าไปทูลถาม เมื่อทราบความจริงแล้ว พระอานนท์รู้สึกสงสารและเห็นใจในความตั้งมั่นของพระนาง จึงอาสาเข้าไปกราบทูลอ้อนวอนพระพุทธองค์แทน พระอานนท์ได้กราบทูลถามพระพุทธองค์ว่า สตรีเพศ หากออกบวชในพระธรรมวินัยแล้ว จะสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้หรือไม่ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่าสามารถบรรลุได้ พระอานนท์จึงกราบทูลต่อไปว่า หากเป็นเช่นนั้น ขอพระองค์ได้โปรดอนุญาตให้พระนางมหาปชาบดีโคตมี ผู้ซึ่งมีพระคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อพระองค์ ในฐานะพระมาตุจฉาและพระวิมาดาได้อุปสมบทตามความปรารถนาเถิด ในที่สุด พระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตให้อุปสมบทได้ โดยทรงบัญญัติคารุธรรมแปดประการขึ้นเป็นเงื่อนไข หากพระนางมหาปชาบดีโคตมี ยอมรับครุธรรมแปดประการนี้ได้ ก็จะถือว่าเป็นการอุปสมบทของพระนาง ซึ่งพระนางก็ทรงยินดีรับปฏิบัติทุกประการ ด้วยเหตุนี้ พระนางมหาปชาบดีโคตมีเถรี จึงได้เป็นปฐมภิกษุณี หรือภิกษุณีรูปแรกในพระพุทธศาสนา และเหล่าสากิยนีนารีที่ติดตามมาก็ได้อุปสมบทตามลำดับ ก่อให้เกิดภิกษุณีสงฆ์ขึ้นเป็นครั้งแรก การบรรลุธรรมและการได้รับการยกย่อง หลังจากอุปสมบทแล้ว พระมหาปชาบดีโคตมีเถรีได้ทรงศึกษาพระธรรม และปฏิบัติกรรมฐานอย่างเคร่งครัด ไม่นานนักก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พร้อมด้วยภิกษุณีสหายอีก ห้าร้อย รูป พระเถรีมีบทบาทสำคัญในการบริหาร ปกครอง และเผยแพร่พระพุทธศาสนาในหมู่สตรี ด้วยเหตุที่ทรงเป็นผู้มีประสบการณ์ยาวนาน รู้เหตุการณ์ต่างๆมาตั้งแต่ต้น และเป็นผู้บวชก่อนภิกษุณีทั้งปวง พระพุทธองค์จึงทรงยกย่องพระมหาปชาบดีโคตมีเถรี ในตำแหน่งเอตทัคคะ ให้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ในฝ่ายผู้รัตตัญญู คือผู้รู้ราตรีนาน หรือผู้มีประสบการณ์มาก การเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระมหาปชาบดีโคตมีเถรี ทรงดำรงชนมชีพยืนยาวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ พรรษา ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไม่นาน พระเถรีได้พิจารณาเห็นว่าพระชนมายุของพระองค์สมควรแก่กาลแล้ว จึงได้เข้าไปทูลลาพระพุทธองค์เพื่อปรินิพพาน พระพุทธองค์ทรงอนุญาต และได้เสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีพระราชทานเพลิงสรีระของพระเถรีด้วยพระองค์เองด้วย ซึ่งนับเป็นเกียรติอย่างสูงสุด แสดงให้เห็นถึงความกตัญญูกตเวที ที่พระพุทธองค์ทรงมีต่อพระมาตุจฉาและพระวิมาดาของพระองค์เอง ประวัติของพระนางมหาปชาบดีโคตมีเถรี จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความเท่าเทียมในศักยภาพแห่งการบรรลุธรรมที่ไม่จำกัดเพศ และเป็นแบบอย่างแห่งความวิริยะอุตสาหะ ความอดทน และความตั้งใจอันแน่วแน่ในการแสวงหาหนทางแห่งการพ้นทุกข์